เจมาร์ทฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปีกับการประกวด Jaymart Miss Mobile Thailand สองพันยี่สิบห้า บริษัท เจมาร์ท กรุ๊ปโฮลดิ้ง จำกัดมหาชน ผนึกกำลังบริษัท เจมาร์ท โมบาย จำกัด จัดงานฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปี ประกวด Jaymart Miss Mobile Thailand สองพันยี่สิบห้า ภายใต้แนวคิดผู้หญิงเก่งทันสมัยและเข้าใจเทคโนโลยี คือพลังสำคัญที่จะร่วมขับเคลื่อนแบรนด์ เจมาร์ท โมบาย ไปพร้อมกับยุคดิจิทัลและเวทีการประกวด Jaymart Miss Mobile Thailand สองพันยี่สิบห้า เป็นเวทีที่ให้ความสำคัญมาโดยตลอด เพราะว่าเพียงแต่สร้างการมีส่วนร่วมกับคนรุ่นใหม่ แต่ยังมีส่วนช่วยในการสร้างความแข็งแกร่งของแบรนด์ เจมาร์ท โมบาย ภายใต้แนวคิดหลัก Enjoy Smart Life ที่เชื่อมต่อผู้บริโภคในรูปแบบที่ทันสมัยและตอบโจทย์การใช้ชีวิตในยุคดิจิทัลมากขึ้น ความพิเศษในเตื้อนี้คือการเข้าก้าวเข้าสู่ปีที่ ยี่สิบห้า ของการประกวด Jaymart Miss Mobile Thailand สองพันยี่สิบห้า ภายใต้แนวคิด Miss Mission to the Star ภารกิจพิชิตดวงดาว เฟ้นหาผู้ชนะชิงเงินรางวัลรวมกว่า หนึ่ง ล้านบาท พร้อมสิทธิการร่วมแสดงใน วี ไอ ยู Original Thai Series ปี สองพันยี่สิบหก โดยปีนี้ได้จัดการประกวดรอบชิงชนะเลิศอย่างยิ่งใหญ่พร้อมพันธมิตรและผู้สนับสนุนในวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงแรมอนันตราเชียงใหม่รีสอร์ท โดยตลาดตลอดค่ำคืนของผู้เข้าประกวดถึง สามสิบ คนสุดท้าย ได้แสดงศักยภาพและความสวยงาม ผ่านการประกวดในเตื้อนี้ บรรยากาศภายในงานก็เต็มไปด้วยสีสันทั้งการแสดงของผู้เข้าประกวด ดื่มด่ำไปกับบทเพลง ไพเราะมินิคอนเสิร์ตจากป๊อตธนชัยอุดชิน ที่สร้างความประทับใจให้กับผู้ชม รวมถึงร่วมบริจาคเงินเพื่อสมทบสร้างตึกพยาบาล โรงพยาบาลแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ นายดุสิตสุขุมวิทยา ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเจมาร์ทโมบายจำกัดกล่าวว่า การจัดประกวด Jaymart Miss Mobile Thailand จัดขึ้นภายใต้แนวคิด ผู้หญิงที่เก่งทันสมัยและเข้าใจเทคโนโลยี ซึ่งเป็นพลังสำคัญที่จะร่วมขับเคลื่อนจากแบรนด์เจมาร์ทให้เติบโตไปพร้อมกันในยุคดิจิทัล โดยเวทีนี้บ่เพียงแต่สร้างการมีส่วนร่วมกับกลุ่มคนรุ่นใหม่ แต่ยังมีบทบาทสำคัญในการเชื่อมต่อแบรนด์กับผู้บริโภค ผ่านประสบการณ์ที่ทันสมัย และสอดคล้องกับพฤติกรรมของผู้บริโภคยุคใหม่ โดยเฉพาะในโอกาสครบรอบ ยี่สิบห้า ปี ที่เชื่อมโยงกลยุทธ์ Soft Power Technology Lifestyle เข้ากับการเปลี่ยนผ่านสู่โลกดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบ เพื่อสร้างโอกาสการเติบโตใหม่ให้กับธุรกิจค้าปลีกสินค้าเทคโนโลยี และเสริมบทบาทของผู้หญิงไทยในยุคที่เทคโนโลยีและพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และยังเป็นการช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่ง เจมาร์ทโมบายในฐานะแบรนด์เทคโนโลยีที่เข้าใจผู้บริโภคยุคใหม่ พร้อมขยายฐานลูกค้าเข้าสู่กลุ่มบริษัท และเป็นหนึ่งในกลไกสำคัญที่สนับสนุนการเติบโตในระยะยาว ขอแสดงความยินดีกับคุณวารังสิริธนจรัสวรพัฒน์ผู้เข้าประกวดหมายเลข เจ สองสี่ คว้าตำแหน่งผู้ชนะเลิศการประกวดในรอบชิงชนะเลิศ Jaymart Miss Mobile Thailand สองพันยี่สิบห้า ปีนี้ และจะทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์นำเสนอผลิตภัณฑ์และนวัตกรรมใหม่ๆ อาจจะสร้างความโดดเด่นให้กับผลิตภัณฑ์ในบริการของ เจมาร์ท ในปี สองพันยี่สิบห้า โดยรับเกียรติจากคณะกรรมการผู้บริหารและผู้ทรงคุณวุฒิจากภายนอกร่วมเป็นกรรมการตัดสิน